กรุผี ทรี ดี หมู่บ้านนี้มีผีกระสือ หมู่บ้านเล็กๆณจังหวัดอยุธยา เดชชายวัยกลางคน ที่ย้ายออกจากหมู่บ้านนี้ไปตั้งแต่เรียนจบ เพื่อเข้าไปทำงานในกรุงเทพ ที่หมู่บ้านแห่งนี้ยังคงมีความเชื่อเรื่องผีกระสืออยู่ ในขณะที่เดชนั้น แทบจะไม่ได้สนใจเลย ช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ ทำให้เขาลางานกลับมาหาแม่ที่บ้าน บ้านของแม่ ปลูกห่างจากบ้านของชาวบ้านคนอื่นพอสมควร แม่เลี้ยงเดชมาคนเดียวเพราะพ่อของเขา ถูกโจรยิงตายตั้งแต่ยังเล็ก ทำให้เดชนั้นรักแม่มากและแทบไม่ห่างจากแม่เลย แม่จ๋าหนูกลับมาแล้วจ้า เสียงเดชตะโกนทักทายเมื่อเดินมาถึงใต้ถุนบ้าน ในขณะที่แม่ของเดชกำลังนอนอยู่ เธอ ไม่ได้ตอบอะไรลูกชาย แต่เดชเองก็ไม่ได้ใส่ใจจะเอาคำตอบมากนัก เขาขึ้นมาบนบ้าน จัดการเก็บข้าวของของตนเพราะลางานมาหลายวัน แม่ของเดชนั้นป่วยเป็นโรคประหลาดมาตั้งแต่เขายังเล็ก คือ แม่มักจะเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่พบปะผู้อื่น และไม่ค่อยทานอาหาร ทำให้น้ามาลีน้องสาวของแม่ต้องย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เดชยังเล็ก อาการแม่เป็นยังไงบ้างนะ โอ้ยแม่แกก็เหมือนเดิมนั่นแหละไม่เคยเปลี่ยนไปหรอก ก็เคยพาไปหาหมอแล้วเขาไม่ว่าอะไรบ้างเลยเหรอ หมอเขาตรวจก็บอกว่าแข็งแรงดีอีกอย่างจะให้เข้าไปตรวจในอำเภอบ่อยๆก็ไม่ไหวหรอก รถราแถวเนี้ยมีที่ไหน เดินไปกว่าจะถึงก็บ่ายแก่แล้ว เฮ้ยยังไงก็ฝากน้าดูแม่ด้วยนะจ๊ะ เดช ตอบขณะที่ทั้งสองฝ่ายกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ติดต่อกับทางบ้านสักเท่าไหร่นัก มีก็เพียงเขียนจดหมายกลับมาทางบ้านนานๆที แต่เดชก็ยังเป็นห่วงและหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะหาเงินมารักษาแม่ของตัวเองให้หายให้ได้ หลังจากทานข้าวเสร็จ เดชก็ลงมานั่งเล่นอยู่ที่ใต้ถุนบ้าน ตอนนั้นเอง ที่จักรยานของพลกับเต็มแล่นผ่านมา เมื่อเห็นว่าเดชกลับมาเยี่ยมบ้าน พวกเขาก็หยุดรถทักทาย ไอเดชโอ้โห ไม่เจอกันตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้วเลยนี่หว่านึกว่าจะไม่กลับมาซะแล้วอ่ะ พวกเองเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ข้าจะไม่กลับมาได้ไง แม่ข้าอยู่นี่นะเว้ย เอ็งกลับมาก็ดีแล้วอย่าลืมทำบ้านใหม่บ้างซะล่ะส้วมหลุมเดี๋ยวนี้มันอันตรายนะ อะไรของเอ็งวะ ข้าก็ใช้ส้วมหลุมมาตั้งแต่เด็กแล้วทำไมจะใช้ไม่ได้ ก็มีคนจากอนามัยมาบอกให้คนในหมู่บ้านทำส้วมซึมนะสิ ตั้งแต่ช่วงที่อหิวาระบาดเมื่อหลายเดือนก่อนแล้ว เดชพยักหน้าเข้าใจและเห็นด้วย เพราะในตอนนี้นั้นการสร้างส้วมซึมแบบสมัยใหม่ก็คงจะดีกว่า ในตอนที่เดชยังไม่ได้ตอบอะไรนั้น พลกับเต็มก็มานั่งข้างๆเขาตามประสาเพื่อนเก่า ข้านึกว่าเอ็งจะตอบตกลงทันทีเลยซะอีกนะ ทำไมวะ เอ้า นี่เอ็งลืมไปได้ยังไงอ่ะตอนเด็กๆเอ็งเคยตกลงไปในบ่อขี้ร้องอยู่ตั้งนานกว่าจะมีคนมาช่วยจำไม่ได้เหรอ พูดจบ ทั้งสองคนต่างก็พากันหัวเราะกับเรื่องราวตลกๆในสมัยเด็ก ส่วนเดชก็นั่งงงกับคำพูดของเพื่อนทั้งสอง เพราะจำแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเคยเกิดเรื่องอะไรแบบนั้นขึ้น เมื่อเพื่อนทั้งสองกลับไป ตอนนั้นก็เริ่มเย็นแล้ว น้ามาลีจึงบอกให้เดชไปอาบน้ำจะได้รีบเข้านอนกัน เดชทำตามที่น้าบอก แต่ใจก็ยังคิดอยู่ว่าในสมัยเด็ก มันเคยมีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยเหรอ แล้วทำไม เขาถึงจำอะไรไม่ได้เลย เดช อาบน้ำไปพลางคิดไปพลาง จนเมื่ออาบน้ำเสร็จ และกำลังจะเดินกลับบ้าน เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเขา มาจากที่ไหนสักแห่ง เดชหยุดนิ่ง พยายามมองไปรอบๆแม้จะมืดเพราะตะวันตกดินไปแล้ว และไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ แต่แสงจันทร์ดวงใหญ่ ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาได้มองเห็นรอบๆบ้าง เดช มองเห็นเงาตะคุ่ม อยู่ทางใต้ถุนบ้าน เงานั้นมีขนาดไม่ใหญ่นัก แต่มีแสงไฟจางๆส่องเรืองออกมาจากเงา เขานิ่งเงียบตัวสั่น และไม่กล้าที่จะขยับตัวไปไหน ความรู้สึกกลัวเข้าครอบงำ จนเมื่อได้สติ เขาก็วิ่งไปแอบในห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆเดชปิดประตู แต่ด้วยความที่เป็นส้วมหลุมแบบเก่า มันดันไม่มีหลังคา เดช นั่งอยู่บนไม้ที่ด้านล่างเป็นหลุมอุจจาระ พลางมองไปที่ดวงจันทร์ด้านบน ตอนนั้นเอง ที่ความทรงจำวัยเด็กของเขา หวนคืนกลับมา วันนั้นมันก็เหมือนกับวันนี้ เขาจำได้ว่าเขานั่งมองดวงจันทร์จนเคลิ้มและตกลงไปในบ่ออุจจาระแต่ในตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนกับว่า มันไม่ได้มีแค่เขาแค่คนเดียวที่อยู่ในบ่อนั้น เพราะมัน มีเงาของคนคนหนึ่งอยู่กับเขาด้วย เดชค่อยๆนึกว่า เงานั้นมันคืออะไรกันแน่เพราะผ่านไปนานหลายปีทำให้เขาจำแทบจะไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไร ตอนนั้นเอง ที่เสียงเสียงหนึ่งทำให้เขาหลุดจากห้วงความคิด เดช มาทำอะไรตรงนี้ขึ้นบ้านไปได้แล้ว เดชเงยหน้าขึ้นมอง และเห็นใบหน้าของแม่กำลังมองเขาอยู่จากขอบผนังด้านบน เดชรู้สึกอายเล็กน้อยที่ต้องให้แม่มาตาม ทั้งที่ตัวเองอายุมากขนาดนี้แล้ว เดชรีบลุกขึ้นกำลังจะออกไป แต่ตอนนั้นเองที่เขารู้ได้ว่า ผนังห้องน้ำนี้มันสูงขนาดที่แม้ตัวเขาจะยืนตรงแล้วแต่ผนังก็ยังสูงเลยหัวของเขาไปอีก แล้วทำไม ใบหน้าของแม่ ถึงได้ก้มมามองเขาจากด้านบนสุดของผนังได้กัน เดชหน้าซีด ความเย็นวาบที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนทำให้เหงื่อไหลไม่หยุด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นไปมองใบหน้าของแม่อีกครั้ง ขณะที่ใบหน้าของแม่ ก็ค่อยๆลอยสูงขึ้น สูงขึ้น จนปรากฏให้เห็นดวงไฟสีเขียวที่กลางอก ศีรษะของแม่นั้นลอยติดมากับเครื่องในขนาดใหญ่ เดช แทบจะร้องไม่ออกด้วยซ้ำ ขณะที่กระสือแม่พุ่งตรงมาหาเขา เดชตกใจเอี้ยวตัวหลบ ทำให้เขาพลัดตกลงมาในบ่ออุจจาระ มันทั้งเหม็นและสกปรกจนเขาอยากจะอ้วก กระสือแม่ตอนนี้ได้ลอยหายไปแล้ว เหลือแต่เขา ที่ยังงงงวยอยู่เท่านั้น นี่กูเมาเหรอวะ เขาบ่นกับตัวเอง ขณะที่พยายามปีนออกจากบ่อนั้น ตอนนั้นเอง ที่น้ามาลีลงมาตามเขาเพราะเห็นว่าหลานหายไปนาน จริงๆนะนะฉันเห็นว่าแม่เป็นกระสือจริงๆอ่ะ เอ็งจะบ้าเหรอข้าเพิ่งพาแม่เอ็งไปนอนเมื่อกี้มันจะเป็นไปได้ยังไงกันเล่า แม้น้ามาลีจะปลอบ แต่เดชก็ยืนยันหนักแน่น และขอให้น้ามาลียืนคอยเขาขณะอาบน้ำ เพราะกลัวจะเจอผีกระสือของแม่อีก เมื่อทั้งสองกลับขึ้นมาบนบ้าน ก็พบว่าแม่ของเดชนอนหลับสนิทไปแล้ว และยังห่มผ้าห่มจนมิดคออีกด้วย เดช จึงได้แต่คิดว่าตัวเองคงจะตาฝาดไป ก็เลยเข้านอนตามที่น้ามาลีบอก ตกดึกคืนนั้น เดชสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะปวดท้องเบา ขณะที่ค่อยๆลืมตาขึ้นมาท่ามกลางความมืดของบ้าน เขาก็เห็นดวงไฟดวงใหญ่สองดวง เมื่อเพ่งมองดีๆจึงพบว่า ดวงไฟดวงหนึ่งนั้น มันกำลังลอยออกมาจากร่างของน้ามาลี ขณะที่อีกดวงลอยนิ่ง ราวกับกำลังรออะไรสักอย่างอยู่ ตาฉันออกไปหากินบ้างแล้วนะพี่มาลัย ไปดีมาดีล่ะ สิ้นเสียงพูด ศีรษะของน้ามาลีก็ลอยออกไป เดชที่เห็นภาพนั้นเต็มสองตา ได้แต่นิ่งเงียบและตัวสั่นกับภาพที่เกิดขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมแม่ถึงเก็บตัว ส่วนศีรษะของแม่ก็ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาในร่าง รุ่งเช้าเดชรีบเก็บเสื้อผ้าที่เอามาแล้วรีบบอกลาแม่และน้ามาลีอย่างโดยด่วน ผมมีงานด่วนรีบมากขอกลับบ้านก่อนนะแม่น้ามาลีไปแล้วครับ ไปดีมาดีนะลูก ไว้กลับมาเยี่ยมแม่อีกนะ เสียงของแม่ที่พูดช้าๆและเยือกเย็น ทำให้เดช รีบหารถกลับกรุงเทพ โดยไม่คิดจะกลับมาบ้านหลังนี้อีกเลย ไม่แน่ หมู่บ้านที่คุณอยู่ อาจจะมีกระสืออยู่ก็เป็นได้ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่ว่า กระสือนั้นมีจริง มีใครเคยเจอกระสือ มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แถมให้อีกนิดครับ โดยความเชื่อของคนทั่วไป กระสือคือผู้หญิงชนิดหนึ่งตามความเชื่อของคนไทย เชื่อกันว่า หากคนผู้ใดได้เดินทางไปในเวลากลางคืน แล้วเห็นแสงไฟสลัวสลัวสีเขียวบ้าง สีแดงบ้าง ดวงไฟนั้นมีขนาดใหญ่ มากเกินกว่าที่จะเป็นแมลง แล้วถ้าคุณได้ลองเข้าไปใกล้ๆ จะพบว่า นั่นคือดวงไฟที่ส่องมาจากศีรษะที่ลอยอยู่กลางอากาศ พร้อมกับเครื่องในต่างๆ ทั้งตับไตไส้พุง ที่กำลังลอยไปมาอย่างน่าสยดสยอง และนั่น คือผีกระสือ ผีกระสือ เป็นผีที่ชอบกินของสกปรก ของคาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งรกเด็ก ว่ากันว่า หากบ้านไหนมีหญิงท้องแก่ใกล้คลอด บ้านนั้นจะต้องหาไม้ไผ่แหลมๆมาล้อมบ้านเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผีกระสือเข้ามารบกวน เพราะในบางครั้ง นอกจากพวกมันจะกินรกเด็กแล้ว มันก็จะเผลอกินเด็กทารก เข้าไปด้วย คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำ และพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ